สวัสดีครับพวกผมจินชานะนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Ragnarok Online Classic กับอาชีพ Inquisitor นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีฟาร์มดัน AOGH หรือชื่อเต็มก็คือ Advanced Old Guard Helm นะครับ วิธีที่จะเข้าฟาร์มดันนี้ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ประมาณ สาม เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่ หนึ่ง เราจะต้องจบชั้นแรกให้ได้ในระยะเวลาไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เงื่อนไขที่ สอง เราอย่าลืมคุยกับ เอ็น พี ซี หลังจากที่ฆ่าบอสชั้นแรกตายแล้วนะครับ เอ็น พี ซี อยู่ทางด้านขวามือนะครับ หลังจากที่เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เสร็จแล้ว และหลังจากที่เราฆ่าบอสใหญ่เสร็จแล้ว เราจะสามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ที่บอสใหญ่ได้นะครับ และเราก็จะสามารถมาที่ห้องลับได้นะครับ ซึ่งผมจะพาไปดูหลังจากที่เริ่มเกมไปแล้วนะครับ เงื่อนไขครั้งที่สาม เราจะฟาร์มที่ห้องซ้ายประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วเหลือไว้ ห้า นาที แล้วเราก็จะมาต่อที่ห้องขวานะครับ เพื่อที่จะได้รอให้บอสเกิดแล้วก็จบได้เร็วๆนะครับ หลังจากที่คูณหมดเราก็จะได้ไปจบบอสได้ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าใครโชคร้ายหน่อยก็ บอสก็จะเกิดช้า แม้คูณหมดแล้วบอสก็จะยังไม่เกิดนะครับ ก็ต้องตีมอนต่อไปนะครับ และก็อย่าทำให้ damage แรงเกิน หนึ่งจุดสี่ เอ็ม นะครับ ถ้าเรา damage แรงเกินไปและ damage เราไปโดนบอส บอสก็อาจจะตายได้นะครับ และถ้าบอสตายเราก็จะไม่สามารถฟาร์มต่อได้นะครับ เพราะงั้นเราจึงต้องทำ damage ไม่เกิน หนึ่งจุดสี่ เอ็ม นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะบางกรณีบอสจะยืนอยู่หรือเกิดใกล้ๆกับ monster นะครับ และเราก็ skill ใส่ monster ถ้า damage เราแรงไปบอสก็จะตายนะครับ ในบางกรณีบอสก็สามารถที่จะตายปลอมได้นะครับ ถ้าหากบอสตายปลอม เราก็สามารถที่จะฟาร์มต่อได้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าบอสตายจริงๆนะครับ monster ก็จะไม่เกิด ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนบอกให้เราไปที่ห้องทางด้านขวาได้เลยนะครับ ซึ่งนี่ก็คือน่าจะเป็น bug ของดันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่หลักก็คือให้เราระวังอย่าฆ่าบอสนะครับ ไม่งั้นเราก็จะฟาร์มต่อไม่ได้นะครับ เมื่อเราเจอบอสแล้วและบอสไม่ตายนะครับ เราก็ลากบอสออกนอกเส้นทางการฟาร์มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของสวมใส่นะครับ เราต้องจัดมาประมาณ สอง เซตนะครับ เซตแรกก็คือของที่ใช้สำหรับในการฟาร์มนะครับ ซึ่งเราก็จะใส่เป็นของพวก drop rate นะครับ มีประมาณ สี่ ส่วนนะครับ ของผมก็จะเป็นส่วนหมวก ส่วนตา ส่วนปาก ส่วนเสื้อ แล้วก็ส่วนมัฟนะครับ ใครมีเพิ่มขึ้นมาส่วนอื่นก็สามารถหามาใส่ได้ครับ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมประดับ orb ดูด เอช พี นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วยให้เรามีโอกาสดูด เอช พี จาก monster ได้นะครับ และอย่าลืมจาก Incubus ด้วยนะครับ สำคัญนะครับในการดูด เอช พี มอนนะครับ อีกในกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเราสามารถหาปีกรถฟิกแคสได้ก็เอามาใส่ได้นะครับ ซึ่งก็ใส่คู่กับเท้านะครับ เท้าตัวนี้นะครับ หรือเท้า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ ที่มีรถฟิกแคสนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอามาทำเซนไร้หลอดนะครับ ก็จะได้ไล่เซนแล้วก็ดูดลูกแก้วเป็น เอช พี นะครับ จะได้ไม่ติดหลอดไล่นะครับ ส่วนประดับข้างขวามือเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้ ของผมก็จะเป็นดูดเลือดนะครับ ก็จะช่วยในการดูดเลือดได้นะครับ ส่วน costume หรือ shadow เราจะใส่อะไรก็ได้ครับ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ ถ้า damage เราเพียงพอแล้วเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ ซึ่งของที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ damage เกินนะครับ ถ้าไปโดนบอส บอสก็ตายนะครับ แม้จะไม่ใส่สนับมือก็ตามนะครับ ซึ่งผมก็คงต้องถอดพวกนี้ออกนะครับ ในตอนเล่นจริงนะครับสำหรับใครที่มี costume เก็บของ หรือมีพวก skill กรีดนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้มัฟซีได้นะครับ ในการเก็บของนะครับ ว่ามัฟซีก็จะมี skill กรีดให้เรานะครับ ส่วนของอีกเซตนะครับ เป็นเซตที่เอาไว้ตีบอสนะครับ ซึ่งผมก็เอา damage จัดเต็มนะครับ ซึ่งใครสามารถทำ damage ได้แค่ไหนก็จัดมาได้เลยนะครับ ซึ่งจะใส่สนับ โอ เอส เอ ดี หรือใส่สนับฟรีก็ได้ หรือใส่พวกชุดแรกฟรีก็ได้นะครับ เพราะ damage สามารถจบบอสเขียวได้นะครับ น่าจะปิดกันได้ทั้งหมดแหละ ใครที่เวล Inquisitor สองร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับ สามารถที่จะปิดบอสเขียวได้สบายๆแล้วนะครับ อย่าลืมพกน้ำมนต์ไปด้วยนะครับ ใครที่ของยังไม่แรงนะครับ เราจะต้องปาน้ำมนต์หรือกดไปธาตุไฟด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาสรุปหลังจากฟาร์มเสร็จนะครับ ซึ่งผมก็จะลงไปประมาณห้าตัวนะครับ เพราะผมกดมะละกอไปด้วย วันนี้ผมก็จะฟาร์มประมาณห้าตัวนะครับ แล้วเราก็จะไปสรุปผลกันนะครับ ทั้งของที่ขายเป็นขยะขายโยนร้านนะครับ แล้วก็ของที่ตั้งขายนะครับ ดูว่าราคาทั้งหมดจะได้เท่าไหร่นะครับ โดยการใช้ ห้า กรัมนะครับ หนึ่งตัวต่อหนึ่งกรัมนะครับ ในการฟาร์มนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับนี่ก็คือชั้นแรกนะครับ เราก็พยายามที่จะจบ monster แล้วก็จบบอสชั้นแรกให้ได้ในระยะเวลาไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ โอเค เราก็ไปลุยกันเลย monster เกิดแล้วนะครับ อย่าลืมเก็บขยะทุกชิ้นที่หล่นจาก monster ด้วยนะครับ
ตอนนี้ที่เราเป็น ใครฟังไม่รู้จักจับเลยเป็นผู้ดูแลคุณธรรม การต่อสู้กับ monster แต่ต้องว่า แต่ทว่าเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่อ่อนแอจึงเลือกที่จะเป็น monk ต่อสู้เพื่อผู้คนเมื่อฉันได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายมันทำให้ฉันรู้สึกมีพลังผู้คนกล่าวขานเรียกฉันว่าแชมเปี้ยนและเราก็กลายเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมาย แต่แล้วเราก็ค้นพบว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ มีผู้ทรงอำนาจและอิทธิพลมากมายมนุษย์ที่ไม่ดีก็มีอยู่มากมายฉันจึงตกสู่เส้นทางแห่งความนอกกรีดกลายมาเป็นสู้รับเพื่อบรรลังกันยิ่งใหญ่ อยากจะบอกว่ามันก็ยังคงแย่หาใจจากใครด้วยกำลังของตัวเองเพียงคนเดียวไม่ได้
สามารถที่จะดูตามที่ผมเล่นได้นะครับ วิธีการเดินนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ
ฉันจึงได้กลายมาเป็น Inquisitor อยาก ฉันเลือกที่จะเป็นน้อง น้องที่จะต้องเป็นเรื่องเนื้อฉันเลือกที่จะเป็นมองคนไม่ฉันมากมายมันทำให้ฉันรู้สึกมีความจึงมีคนหลากมายมันทำให้ฉันรู้สึกมีพลังเป็นพลังผู้เขาคนเบา มันทำให้ฉันรู้สึกมีพลังครับขอบคุณเราทำให้ฉันว่าแชมเปี้ยนและเราก็กลายเป็นที่รู้จักของคุณทุกคนและคนทุกคนมากมาย แล้วเราก็ค้นพบว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ทรงอำนาจและอิทธิพลมากมายมนุษย์ที่มีดีและคนที่มีความทุกข์มากมายที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราขอให้ทุกคนจงตามฉันมาเป็นผู้พิทักษ์คุณธรรมที่ถูกต้อง Inquisitor เส้นทางในอนาคตอันสดใส Inquisitor ผู้พิทักษ์แห่งคุณธรรม Inquisitor ผู้พิทักษ์ความชั่วร้ายจงมาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกเราขอความยุติธรรมจงมีแด่ทุกคนเพื่อโลกอันสดใส ที่เราเป็นเด็ก คือตอน ไม่โคดีเด็กเป็นนักปตัวให้แสงสว่างเพื่อต่อสู้กับมนต์เดิม แต่ทว่าคือช่วยเหลือผู้คนที่อ่อนแอจึงเลือกที่จะเป็นมง ต่อสู้เพื่อผู้คนเมื่อฉันได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายมันทำให้ฉันรู้สึกมีพลังใจผู้คนต่างขานเรียกฉันว่าแชมเปี้ยนและเราก็กลายเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายแต่แล้วเราก็ค้นพบโลกนี้ช่างกว้างใหญ่มีผู้ทรงอำนาจและอิทธิพลมากมายมนุษย์ที่ไม่ดีก็มีอยู่มากมายฉันจึงตกสู่เส้นทางแห่งความนอกกรีดกลายมาเป็นสู้แรงเพื่อพลังอันยิ่งใหญ่ อยากจะบอกว่ามันก็ยังคงแย่หาทางได้ใครด้วยกำลังของตัวเองเพียงคนเดียวไม่ได้ เมื่อหมดสิ้นหนทางฉันจึงกลับมาขอความช่วยเหลือจากเทพพระเจ้า ฉันจึงได้กลายมาเป็น Inquisitor แล้วฉันจึงเลือกที่จะพบเส้นทางที่ถูกต้องในการช่วยเหลือผู้คนคน พวกเธอจงเข้มแข็งในเรื่องนี้เพราะในโลกนี้มีหลายคนที่มีความทุกข์มากมายที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา ขอให้ทุกคนจงตาม ฉันมาเป็นผู้พิทักษ์คุณธรรมที่ถูกต้อง Inquisitor เส้นทางแห่งอนาคตอันสดใส Inquisitor ผู้พิทักษ์แห่งคุณธรรม Inquisitor ผู้พิพากษาความชั่วร้ายจงมาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกเรา ขอความยุติธรรมจงมีแด่ทุกคนเพื่อโลกอันสดใส ความยุติธรรมจงมีแด่ทุกคนเพื่อโลกอันสดใส มีผู้ทรงอำนาจและอิทธิพลมากมาย แต่แล้วก็กลายเป็นมีผู้ทรงอำนาจและอิทธิพลมากมาย และที่ไม่ดีก็ต้องมีแด่ทุกคนเพื่อโลกอันสดใส มีผู้ทรงอำนาจมากมายมีอิทธิพลมากมายมีคนที่ไม่ดีก็มีมากมายฉันกว้างใหญ่มีผู้ทรงอำนาจมีมันมีผู้ทรงอำนาจและอิทธิพลมากมาย มนุษย์ที่ไม่ดีก็มีอยู่มากมาย ฉันจึงไปสู่เส้นทางแห่งความโลกรีกลายมาเป็นสู่รักและพลังอันยิ่งใหญ่จะบอกว่ามันก็ยังคงแย่หากเธอแก้ไขด้วยกำลังไขด้วยกำลังของตัวเองเพียงคนเดียวไม่ได้เมื่อหมดสิ้นหนทางฉันจึงกลับมาขอความช่วยเหลือจากเทพพระเจ้าฉันจึงได้กลายมาเป็น Inquisitor และ ฉันจึงบอกฉันต้องเส้นทางที่ถูกต้องในการช่วยเหลือผู้คนคนของเธอจึงเข้มแข็งในเรื่องนี้เพราะในโลกนี้มีหลายคนที่มีความทุกข์มากมาย ที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา ขอให้ทุกคนจงตามฉันมาเป็นผู้พิทักษ์คุณธรรมที่ถูกต้อง Inquisitor เส้นทางแห่งอนาคตอันสดใส Inquisitor ผู้พิทักษ์แห่งคุณธรรม Inquisitor ผู้พิพากษาความชั่วร้าย จงมาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกเรา ขอความยุติธรรมจงมีแด่ทุกคน
เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นบอสตัวแรกนะครับ
เพื่อโลกอันสดใส
เราก็อย่าลืมสลับของนะครับ เพื่อจะไปตีบอสนะครับ หลังจากตีบอสเสร็จแล้วเราก็สลับของมาเพื่อจะเก็บขยะนะครับ เก็บของที่ drop จากบอสนะครับ และเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือเรานะครับ นี่นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเราจะไปห้องลับไม่ได้นะครับ จากที่เล่นมาตะกี้รู้สึกว่า damage ผมจะแรงเกินไปนะครับ เราก็จะมาปรับ skill damage ให้ลดลงนะครับ เพราะ damage ผมเกิน หนึ่งจุดสี่ เอ็ม นะครับ ก็ปรับลงมาที่เลเวลสี่นะครับ เพื่อจะที่จะทำ damage ได้ไม่แรงเกินไป เดี๋ยวบอสจะตายนะครับ เราก็จะฟาร์มที่ประมาณห้องซ้ายนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ อย่าลืมเก็บพวกของด้วยนะครับ นี่นะครับ เราจะได้ไม่รกคลังนะครับ ไม่รกกระเป๋านะครับ เพราะเราฟาร์มเนี่ยเราคือเราจะได้ขยะได้เศษอาวุธมาเยอะมาก ซึ่งกระเป๋าเรามันจะเต็มนะครับ เราต้องเคลียร์ของให้ว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่าลืมถอดอาวุธออกด้วยนะครับสำหรับคนที่ damage แรงเกินไปนะครับ ไม่งั้นก็เราก็จะพลาดนะครับ โอเคของประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วแหละสำหรับ damage ที่จะไม่เกิน ไม่แรงเกินไปนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
เคยเป็นระดับ เพื่อเป็นผู้ดูแลคุณธรรมกับต่อสู้กับมอนตาแต่ทว่า แต่ช่วงเวลาผู้คนที่อ่อนแอจึงเลือกที่จะเป็นมองต่อสู้เพื่อผู้คน
damage ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม เอ็ม นะครับ ถือว่าพอดีนะครับ
พลังพลังพวกคนในฉันไว้แชมเปี้ยน ผู้คนกล่าวขานเรียกฉันว่าแชมเปี้ยนและเราก็กลายเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมาย แต่แล้วเราก็ค้นพบว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่มีผู้ทรง
สำหรับลูปมอนนะครับ ก็วนตามที่ผมพาวนได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีเวลาพักด้วยนะครับ ทำให้เราไม่เมื่อยนะครับ ในการฟาร์มที่นี่นะครับ
พลังอันยิ่งใหญ่อยากจะบอกว่ามันก็ยังคงแค่เพราะเธอแก้ไขด้วยกำลังของตัวเองเพียงคนเดียวไม่ได้ เมื่อหมดสิ้นหนทางฉันจึงกลับมาขอความช่วยเหลือจากเทพเจ้าฉันจึงได้กลายมาเป็น
ในช่วงที่เราพักเราก็จะสามารถละสายตาเพื่อจะไปดูซีรีส์หรือดูสิ่งต่างๆได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ buff ที่ใช้หลักๆไม่มี buff damage นะครับสำหรับฟาร์มนะครับ เราจะใช้ทัด อะไรนะครับ ในการเพิ่ม เอช พี ให้เราได้เยอะขึ้นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ทัดอะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้มี เอช พี มากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วย regen เอช พี ได้นะครับ อย่าลืมโล่ Royal Guard นะครับ สามารถที่จะช่วยเด้ง เอช พี แทนกดยาเด้งเลือดได้นะครับ เป็นโล่ที่ดีมากนะครับ ไปหาทำเอาไว้ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้วิธีทำหรือยังหาซื้อไม่ได้ก็สามารถที่จะไปดูที่คลิปที่ผมสอนไกด์ของฟาร์มนะครับ ไกด์ฟาร์มแมกมานะครับ ผมสอนวิธีที่จะไปทำโล่เอาไว้ด้วยนะครับ สามารถที่จะดูได้ในช่องของผมนะครับ ไม่มีสัญญาณขึ้นบนหัวนะครับ ก็แสดงว่ามีบอสเกิดแล้วครับ เหมือนพลังชั่วร้ายบางอย่าง ปรากฏขึ้นในพื้นที่นะครับ เราก็ต้องดูดีๆนะครับว่าบอสเกิดตรงไหนครับ ซึ่งบอสจะเกิดหลักๆก็คือจะมีสี่จุดนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่บอสจะเกิดเหมือนกันนะครับ สังเกตดูดีๆว่ามีบอสเกิดตรงไหนนะครับ เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงการทำ damage กับบอสนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่บอสเกิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดด้านบนนี้ก็จะเป็นจุดที่บอสเกิดเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่เห็นบอสในแถวนี้นะครับ แถวทั้งสามจุดที่กล่าวมานะครับ แสดงว่าเราโชคดีนะครับ เพราะบอสไม่เกิดอยู่ในฝูงมอนนะครับ และนี่คือ อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดที่สี่นะครับ นี่ครับบอสก็จะเกิดอยู่แถวนี้นะครับ ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับฝูงมอน ไม่เกี่ยวกับทางเดินของเรานะครับ ไม่เกี่ยวกับจุดวนลูปของเรานะครับ เราก็ โชคดีไปนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปลากบอสให้ยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบนี้ก็คือเราก็ต้องลากออกมานะครับ รอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็เดินลากบอสออกมาแบบนี้นะครับ ออกมาทิ้งไว้แล้วก็ snap หนีนะครับ snap ไปไกลเลยเอา อันนี้คือ หนีไม่ทันนะครับ ต้องอย่าให้มันมาอยู่ในลูปของเรานะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเจอบอสนะครับ ให้เราระวังนะครับ อย่าไปทำ damage โดนบอสนะครับ แต่ถ้า damage เราไม่แรงเกินไปบอสก็จะไม่ตายนะครับ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่พยายามเลี่ยงไว้จะดีที่สุด จากนั้นเราก็ลากบอสนะครับ ให้ออกมานอกเส้นทางของการฟาร์มของเรานะครับ ลากมาทิ้งไว้ไกลนะครับ แล้วก็โดดหนีมันนะครับ สำหรับอาชีพที่เคลื่อนที่ได้เร็วก็จะ ได้เปรียบหน่อยนะครับ ในเรื่องของการหนีบอสนะครับ ซึ่งเหมาะกับการ เหมาะกับการที่จะเอาอาชีพ Inquisitor มาเล่นมากที่สุดนะครับ อย่าลืมเช็คเวลาดูด้วยนะครับ เอาเมาส์ชี้ที่ตัว คูณนะครับ ก็จะแสดงเวลาขึ้นให้เราดูนะครับ ถ้าเหลือประมาณห้านาทีเราก็ไปห้องอื่นได้เลยนะครับ ไปฆ่าบอสแล้วก็ไปห้องทางขวาได้เลยนะครับ
แต่แล้วเราก็ค้นพบว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ มีผู้ทรงอำนาจและอิทธิพลมากมายมนุษย์ที่ไม่ดีก็มีอยู่มากมายฉันจึงตกสู่เส้นทางแห่งความดอกกรีดกลายมาเป็นสู้
อย่าลืมดูของด้วยครับ ถ้าของเต็มนะครับ ให้เราเก็บเข้าคลังนะครับ แล้วก็พยายามเคลียร์มอนให้หมดก่อนนะครับ ไม่งั้นถ้าเราเก็บของก่อนแล้วของเต็มแล้วมอนยังอยู่เยอะเนี่ยเราจะตายได้เลยนะครับ
ฉันจึงได้กลายมาเป็นอินควิซิตอร์
สำหรับบอสห้องขวามือนะครับ จุดเกิดก็จะมีจุดนี้จุดแรกนะครับ ไม่ใช่จุดแรกสิ หมายถึงว่าเป็นอีกจุดหนึ่งแล้วกันฮะมันจะมีอยู่สี่จุดเหมือนกันนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สองที่บอสจะเกิดนะครับ ห้องนี้นะครับ เราต้องระวังระวังหน่อยนะครับ
โลกนี้ที่กว้างใหญ่ทรงอำนาจและอิทธิพลมากมาย มนุษย์ที่มีดีและคนที่มีความทุกข์มากมาย ที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา ขอให้ทุกคนจงตามฉันมาเป็นผู้
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สี่นะครับ จุดที่สามนะครับ ไม่ใช่จุดที่สี่พูดผิดนะครับ ขออภัยครับ จุดที่สามนะครับ ที่บอสจะเกิดนะครับ
ร้ายจงมาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกเรา ขอความยุติธรรมจงมีแด่ทุกคนเพื่อโลกอันสดใส
และห้องนี้ก็จะเป็นจุดที่สี่นะครับ ที่บอสจะเกิดนะครับ จะมีประมาณสี่จุดนี้นะครับ ที่บอสจะสุ่มเกิดนะครับ ห้องขวาจะฟาร์มยากกว่าห้องทางซ้ายนะครับ เราก็เลยต้องมาที่ห้อง ซ้ายก่อนนะครับ แล้วค่อยมาที่ห้องขวามือนะครับ เมื่อคนเราหมดเราก็ไปตีบอสได้เลยนะครับ
โลกนี้ช่างกว้างใหญ่มีผู้ทรง
จากนั้นเราก็ไปที่ห้องบอสใหญ่ได้เลยนะครับ
ที่ไม่ดีก็มีอยู่มาก
ใครที่ damage ไม่แรงนะครับ ก็อย่าลืมปาน้ำมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้นะครับในการเปิดนะครับ แล้วก็ต่อ อี บี นะครับ พอ skill cooldown วนเสร็จปุ๊บ เราก็ปาน้ำมนต์แล้วก็กด skill นี้แล้วก็กด อี บี ต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในเทคนิคการใช้ skill combo ของสายตีไกลนะครับ
ฉันจึงพบเส้นทางที่ถูกต้องในการช่วยเหลือผู้คนคน พวกเธอจงเข้มแข็งในเรื่องนี้เพราะในโลกนี้มีหลายคนที่มีความทุกข์มากมายที่ยังต้องการความ
ถ้าเราคุย เอ็น พี ซี ที่บอสชั้นแรกเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาตีบอสใหญ่นะครับ เราก็สามารถที่จะคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้นะครับ เราก็จะได้หินแดงมาด้วยนะครับ เม็ดแดงนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะไปห้องลับได้นะครับ
จงมาเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกเราขอความยุติธรรมจงมีแด่ทุกคนเพื่อโลกอันสด ใส
ก็ตามผมมาเลยนะครับ ผมก็จะพาไปที่ห้องลับนะครับ
ความยุติธรรมจงมีแด่ทุกคนเพื่อโลกอันสดใส
เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเราก็คุยกับน้ำพุนะครับ ก็จะวาร์ปเรามาที่ห้องลับนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเก็บของนะครับ เปิดตู้นะครับ ตู้นี้จะเปิดไม่ได้ครับ เปิดได้ตู้ที่สอง สาม สี่ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปขายเป็นกำไรเสริมนะครับ
มากมายมนุษย์ที่ของมากมายมนุษย์ที่ไม่ดีก็มีมากมายฉันกว้างใหญ่อยู่คู่สองอันอยู่มาเป็นดิ้งคู่สองอันและอีกคนมากมาย มนุษย์ที่ไม่ดีก็มีมากมาย
อย่าลืมพก wing นะครับ Butterfly Wing นะครับ เพื่อที่จะได้ wing กลับเมืองนะครับ หรือไม่ก็ใครมีกระป๋องแมวนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ เพื่อจะกดออกดันนะครับ ถ้าใครไม่มีของพวกนี้นะครับ ไม่มี wing กับเมืองกับกระป๋องแมวนะครับ เราก็จะออกจากดันไม่ได้นะครับ เราจะต้องรอให้เวลาหมด หรือไม่ก็ออฟตัวไว้สักประมาณ ห้า นาที เราถึงจะเด้งออกจากดันได้นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปสรุปของกันนะครับ ว่าฟาร์มที่ AOGH จะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับการฟาร์ม ห้า ตัวแล้วก็กดมะละกอด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มขายของกันเลยนะครับ เริ่มจากขายขยะกันก่อนนะครับ มาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ เริ่มจากขยะก่อนนะครับ ก็จะมีอาวุธกับชุดนะครับ เริ่มขายอาวุธกับชุดกันก่อนนะครับ เราก็จะเก็บเงินก่อนนะครับ ศูนย์เซนนีนะครับ เริ่มจากชุดแรกเลยนะครับ หกแสนนะครับ นี่ก็คือรายได้ทั้งหมดนะครับ จากการเก็บขยะขายนะครับ ได้มาประมาณ แปดจุดสอง เอ็ม นะครับ จริงๆน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าพอดีว่าผม ลืมไปห้องลับอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือลืมคุย เอ็น พี ซี ก็เลยไม่ได้ไปที่ห้องลับนะครับ ก็เลยพลาดไปหน่อยนะครับ สรุปก็คือขยะนะครับ กดกัมกดมะละกอนะครับ ได้มา แปดจุดสอง เอ็ม นะครับ อ่า จริงๆก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าไม่ลืมนะครับ ไม่ลืมที่จะกด คุย เอ็น พี ซี นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูของที่เราจะตั้งขายนะครับ มาดูว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มจากโอกาสอัลบั้มก่อนเลยนะครับ ราคาก็ สองแสนสามหมื่น นะครับ เรามีกี่เล่ม มีสิบเล่มนะครับ Magic Card นะครับ เล่มละ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เรามีอยู่สี่เล่มนะครับ โอเปอร์บ็อกนะครับ กล่องละ สี่พัน นะครับ เราได้มา สิบสี่ กล่องนะครับ หินแดงก็ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เรามี สิบห้า ก้อนนะครับ เราได้มา สิบห้า ก้อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเม็ดม่วงนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ราคาหินม่วงก็ลงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จากราคา สองหมื่น หรือหมื่นกว่าก็ตกมาเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เรามีอยู่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก้อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเม็ดขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เรามีอยู่ สิบแปด เม็ดนะครับ โอเค สรุปยอดทั้งหมดผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับที่หน้าจอนะครับ ทั้งขยะที่ขายกับของที่ตั้งขายนะครับ มาดูกันว่ารวมกันทั้งหมดจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นว่าสำหรับใครที่จะมาฟาร์มนะครับ เอ โอ จี เอช สำหรับคนที่ไม่ชอบเลี่ยงมอนหรือไปฟาร์มตาม map นะครับสำหรับสาย อินโทรเวิร์ต ฟาร์มไปด้วยดูทีวีดูอะไรไปด้วย ให้มันแบบสบายๆชิวๆนะครับ ได้มีเวลาพักไปด้วยไม่เมื่อยมือนะครับ ก็สามารถที่จะมาฟาร์มที่นี่ได้นะครับ สำหรับการลง ห้า ตัวก็จะเสียประมาณ ห้ากรัมนะครับ ก็ถือว่า เป็นดันที่เสียกรัมน้อยนะครับ ถ้าเราฟาร์มที่นี่นะครับ เสียกรัมน้อยแต่ก็จะได้ กำไรพอประมาณนะครับ แต่ละตัวถ้าเราทำเวลาได้เร็วนะ ก็จะรวมทั้งหมด ห้า ตัวก็จะไม่เกินประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าชอบหรือยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ